ผม Chef Booncherd Sornsuwan นะครับเป็นอุปนายกสมาคมพ่อครัวแห่งประเทศไทยนะครับ ซึ่งได้รับเกียรติมาในงานนี้นะครับซึ่ง ทางบริษัท Kavin Intertrade นะครับได้จัดงาน มหกรรมนะครับของ TRAFS นะครับ แล้วก็ มีส่วนร่วม ทางสมาคมได้มีส่วนร่วมนะครับกับ งานนี้โดย ทางสมาคมและ Thailand Culinary Academy นะครับซึ่งได้ จัดกิจกรรมในด้านการแข่งขันอาหารนะครับ ซึ่ง ทาง อาหารก็จะมีอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับเช่น Thailand Western Culinary นะครับ Academy ซึ่งเป็น Thai cuisine นะครับซึ่ง แล้วก็เป็น อาหารตะวันตกนะครับ Western Cuisine แล้วก็ Junior Chef นะครับซึ่งทั้ง3รายการนี้จะมีการแข่งขันกันในงานของ TRAFS ในวันที่ 25 นะครับถึงวันที่ 28 นี้นะครับก็อยากจะเชิญนะครับผู้ที่ สนับสนุนการแข่งขันแล้วก็ผู้ที่แข่งขันเข้ามาในงานนะครับโดยเฉพาะ อยากให้ทางสื่อมวลชนเนี่ยนะครับได้ มีการประชาสัมพันธ์ออกไปนะครับเกี่ยวกับงาน ในครั้งนี้ด้วยนะครับ